อ่ะโยนนะลูกระวังตกน้
ดีๆลูกหันหน้ามาน้องอาอายมาให้อาหารปลา เออ นั่งก็ได้ลูกลงมานั่งเนี่ย
ไอ
เขียวเธอ กินสีเขียวสิ
ำว่าเดี๋ยวจะถ่ายรูปเดี่ยวแล้ว
เรียกเอาน้องจับน้องนั่งตรงนี้แหละ
อุ้ยไออุ้ยสวยอ่ะยิ้มใหม่ยิ้มใหม่
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
อ่ะยิ้มใหม่ยิ้มใหม่ยิ้มให้แม่เมื่อกี้ สวยค่ะ
แยกสิ
ปลาเยอะมากเลย ย่าก็อยากจะให้มือหนึ่งถ่ายคลิป เดี๋ยวก่อนนะมือหนึ่ง อ่ะอย่าลงไปนะลูกเดี๋ยวตกน้ำนะ ย่าโปยมือหนึ่งถ่ายคลิปพี่น้องมาวัดนางสาวค่ะ
แม่มาถ่ายกับอายเร็ว ก็วางก็ได้ทุนละ
นั่งแล้วปวดขาลูก นั่งอย่างนี้ก็ได้มา
เออเดี๋ยวหลานสะดุดเนี่ยมันต้องสูงอ่ะ
ตกได้ไง ย่านั่งพานั่งนั่งดีๆลูก เออ
สกปรกมันจะนั่งขี้นงขี้นกไม่ดู
ไม่เห็นเป็นไร
อายใส่แมสไว้เอ้ย
ไม่เป็นไรหรอกไม่มีคนแต่นกนั่นแหละ นั่นปลาสวย
ตกลงไป ผมก็ช่วยไม่ได้
โอ้ยฟ้าร้อง
ไอ
อืม
อ่ะ
นั่ง
ไม่
ยิ้มหน่อย
สบาย
กิน
ค่ะ
โอ้ยปลาตัวเบ้อเริ่มเลย
ไม่กินไม่กิน
มาวัดนางสาวนะคะ
ขนมปังหอมจังเลย
สมุทรสาครค่ะ
อ้ำ
ปลาปลาสวายค่ะว้ายเดี๋ยวจะซูมให้ดูมันก็อยู่ใกล้มากแต่ตัวใหญ่มากเลย วายนก
หืม เดี๋ยวก็จะไปหาปลาแล้ว
มายังไม่ได้ไหว้พระเลยมาถึงก็ วิวงามมากเลยค่ะสวยงามมากว้ายมีนกพิราบด้วย นกพิราบ น้องอาอายเดี๋ยวย่าเตะลงให้ลูก อ่ะน้องอาอายยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยน้องอาอายน้องอาอายใส่หมวก
คันแล้วเนี่ย
เออ
คันแป๊บนึงแล้วเนี่ย
คันหัวเออคันหัวแล้วเนี่ย
ถอดได้เลยลูก
คันหัวแล้วเนี่ยเขาบอก ใส่ถ่ายรูปเฉยๆ อืม
ใส่อะไรก็บ้ามันคันหัว
เออใส่แล้วมันคันหัว
ซึ่งแม่มันก็คันหัว
โยนไปไกลๆมันจะ ปลามันจะ
กินพร้อมกันเลยอ่ะ
กระพือน้ำ เออโยนไปไกลๆปลามันกระพือน้ำใส่ใส่เราไงลูก
ก่อนเธอไอ้ ดิฉันจะเตะให้
ถ้าบ่ชัดก็ขออภัยเด้อ
ยายพี่เธอแล้วนะ
อืมว้ายนกพิราบก็มาลูกเต็มข้างหลังเราเลยนกพิราบ นี่
ไข่กิ๊บนกลาบ
นกพิราบ คนบ่หลายดอกพี่น้อง เป็นวันอังคาร
แม่อย่าพึ่งนะฉันโดน
คุณนะ
อันใหญ่มาก
เหรอโยนเลยเออเก่งว้าย เปียกไหมย่าบอกได้
ปรับแสง
ไม่เป็นไรลูกย่าบอกให้โยนไกลๆไกลๆโยนไกลๆเออ ลมมันพัดนะลูก ว้ายหน้ากล้องย่า อ่ะเดี๋ยวย่าหยิบหยิบโยนให้
มันแค่โดนมันแค่โดนนัดเดียว
นุ่นเอาไปไกลๆเลยเออเอาไกลๆมันก็ นั่นเราสิ นู่น ย่าเอาไปไกลๆเลยเออ
สองอันอัน
เออเอาไปใกล้ๆใกล้ๆมันจะ แย่งกันนะ เปียกเลย อืมโยนไกลๆ อืม วาย
แม่ต้องเจอหาตามให้
อ่ะมองย่าก่อนย่าถ่ายรูป
เดี๋ยวกินอะไรฉันจะไปให้
โยน โยนเลยลูกโยนไกลๆนะเดี๋ยวปลามันกระเพื่อม เหมือนเมื่อกี้เนี่ยเปียกหมดเลย โยนไกลๆเลย หมดแรงแล้วเหรอลูก
ยัง
ยังไม่หมดเหรอโอ้ยังนึกว่าหมดแรงแล้วยัง มันมาออมากแล้ว
เขายังไม่โยนไปไกลเลยเขาไม่ยอมโยนไม่ไกลเลย
เหรอ
เขา
ของย่าจะหมดแล้วนะ
เห็นหินที่เขายังไม่โยนไปไกลเลย
เหรอ ของย่าจะหมดแล้วเนี่ย
หนูก็สมุดเนี่ย
ย่าโยนเยอะ โยนไก่
ของหนูไม่หมด ถ้าหนูคงหมดคือก็ไม่หมด โอ้ย เร็ว
มือหนึ่งก็สิ หวานขนมโอ้ไปไกลๆเลยเห็นไหม ว้านวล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 
เขายังกินยังไม่ไกลเลย
อืม
เขายังพา จนไป ไปให้อาหารไปยังไม่กินยังไม่ไกลเลย มาคันเนี่ย
อย่ากระเถิบนะนกมันอยู่ข้างหลังนะ นกพิราบวุ่นวายมากเลยนกพิราบเนี่ย
ไม่ ก็ไม่เป็นไร
ว้ายเปียกหมดเลย ไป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 โอ้เปียกละน้ำสกปรกปะ
เปียกแล้ว มาทางนี้ไหม
เอาลุกขึ้นยืนลุกลุกขึ้นยืนเอาลุก
เปียกไหม
วางก่อนก็ได้แม่โทรศัพท์
แม่ถ่ายคลิปอยู่เอา เอา จับสิขึ้นถอยหลังขึ้นเออ
หนูก็เปียกไปหมดแล้ว
เออหนูก็เปียกไปหมดแล้ว <laughs> ดากออกแล้วไหนไหนไหนย่าทำตูดให้ก่อนไปให้แม่เอี้ยงทำตูดให้ หนูเปียกไปหมดเลยว่ะ ปลามันนี่เนี่ย
เอาไอไปถ่ายรูปเอามานี่เอามานี่
ทิ้งขยะให้แม่หน่อย โอ้โหเปียกไปหมดเลย นั่งใกล้ๆมันลมมันแรงอ่ะโยนไม่ค่อยลง อุ้ยนกพิราบก็เยอะมากเลย ดีมากเลย ดูนกพิราบพี่น้อง อ้ายดูสิซูมให้เบิ่ง ดูนะ หลายหลาย มีแต่ขี่นกพิราบไหม นั่งเปื้อนดากปะจ๊ะ อากาศมื้อนี้ฝนตกครึมๆอากาศดีดี หมดแล้ว ขนมหมดยัง เอามาโปรยหน่อยแม่จะถ่ายรูปคลิปปลา ตัวเบิ่มเลยดูที่เปียกละอุ้ยมีปลาเผือกด้วย เอามา ตัวใหญ่ๆ นี่นะ มันเป็นนาวัด แม่น้ำท่าจีนพี่น้อง หลานมากมากเลยหลานสาวมากวัดนางสาวให้อาหารปลา ชอบมาล่ำร้องอยากมา อากาศดี เบิ่งธรรมดานะถ้าเป็นวันวันอาทิตย์นะคนที่หลาย บ่อยากมาวันวัน ต้องมาวันที่แบบว่าพอดีลูกชายเพิ่นเข้างานกลางคืน ก็เลยมาวันธรรมดา ถ่ายมือเดียวเด้อภาพสั่นก็ขออภัย ทางในวัดร่มรื่นดี มันมีโป๊ะอยู่กลางสระนะพี่น้องแต่ถ้ามื้อใดลอยกระทงนะ ริมริมสระถามโอ้นกพิราบหลายๆไหม ลอยกระทงอ่ะคนหลายมาบ่ได้ดอกพี่น้องยันโป๊ะมันจม บ่กล้ามา โอ้ยเรือมา อายเห็นเรือมาไหมลูกนุ่นน่ะเรือเรือน่ะเห็นไหม นั่นน่ะอาย ไม่กินนะลูกมันเป็นอาหารปลา ซูมให้เบิ่งพี่น้อง เรือ เห็นปะโอ้เรือ เรือ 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 <laughs> กล้องไปก่อนวะวิวสวยมากเลย ปลากระสงบ <laughs> ตัวบักใหญ่บักใหญ่ <laughs> มีปลาเผือกพร้อมนะพี่น้อง เดี๋ยวสิเวียนถ่ายเจ้าของถ่ายหน้าเจ้าของ <laughs> รัศมีค่ะเนี่ยเห็นว่าโอ้หน้าใหญ่โพดถ่ายเอง นักเลงพอพี่น้องให้อาหารป่านะถึงนู่นกะมาตอนนี้กะสิได้จบคลิปช่องรัศมีฟรีสไตล์เด้อพี่น้องเด้อเวลานั่นก็ขึ้นสะพานคนหลายเฮาก็บ่อยากถ่ายของคนอื่นน่ะนะพี่น้องอ้าปลาเผือกมาแล้วเดี๋ยวสิตัวบักใหญ่อ้าปลาเผือกปลาสวายเผือกพี่น้องปลาเผือกปลาเผือกเสร็จหน้ากล้องนั่นไปแล้วปลาเผือก มันอยู่ในน้ำเนาะมันก็คือมัวๆเนาะพี่น้องอากาศ ไปแล้วตัวบักใหญ่ว้ายนกพิราบฝูงเริ่มว้ายเป็นภาพที่สวยงามมากเลย มันทะเลาะกันเหรอก็จะได้ลาพี่น้องไปนะเด้นกพิราบอยู่หลังคานี่หลายหลายมีแต่ขี่มันพี่น้องพุ่นๆนะนกพิราบกะซีไปขออาลาไปก่อนนะคะ ขอให้ร่ำรวยด้วยสุขภาพร่างกายแข็งแรง เบิ่งปลามาอีกแล้วปลาเผือกปลาเผือกมาอีกแล้วบ๊ายบายค่ะ